วันนี้ครับอย่าพึ่งริอาจมีลูกครับถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปคลิปนี้ สวัสดีครับผม CoachBall วิทยาชูสุขอมรนะวันนี้กลับมาทำคลิปกันอีกครั้งนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นะครับคุณจะเห็นนะว่าบน บี ที เอส นะครับหรือว่าบนรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับคนจะเยอะมากๆเลยนะครับหลายๆคนอาจเกิดความสงสัยขึ้นมาครับว่าเอ๊ะทำไม CoachBall ถึงมาทำคลิปอะไรแบบนี้แต่สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับนั่นคือวันนี้ตรงกับวันวาเลนไทน์นะครับก็ก่อนอื่นเลยต้องขอ Happy Valentine Day สำหรับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับผมซึ่งคลิปในวันนี้นะครับที่ผมทำหัวข้อขึ้นมานะครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับว่าวันนี้ครับอย่าพึ่งริอาจมีลูกครับถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปคลิปนี้เพราะเหตุผลอะไรล่ะครับหลายๆคนคุณอาจจะคิดอย่างนี้ครับว่าการมีลูกเนี่ยมันคือสิ่งที่เรียกได้ว่ามันสร้างแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักดันที่ดีให้กับชีวิตของคุณและที่สำคัญคือมันทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณมีความรักคุณมีความสุขคุณได้อยู่กันแบบเป็นครอบครัวซึ่งมันดีมากๆนะครับในความคิดของผมนะครับถ้าคุณคิดแบบนั้นนะแต่สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องอย่าลืมในเหตุผลที่ผมกำลังจะบอกต่อจากนี้ครับวันนี้ครับการที่คุณจะมีลูกครับคุณต้องเข้าใจก่อนครับว่าการมีลูกเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความสุขทางใจที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแต่คุณต้องเข้าใจด้วยครับว่าการมีลูกเนี่ยมันตามมาด้วยพันธะต่างๆแต่สิ่งที่สำคัญที่ปฏิเสธไม่ได้คือการมีลูกเนี่ยมันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มาเกี่ยวข้องด้วยดังนั้นครับวันนี้ถ้าเกิดคุณอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าคุณพร้อมที่จะมีลูกเนี่ยผมก็ยินดีกับคุณนะคุณสามารถมีลูกได้วันนี้วันวาเลนไทน์คุณจะไปปั๊มลูกกันก็ไม่มีปัญหานะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือถ้าวันนี้คุณไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ในจุดที่พร้อมแล้วหรือเปล่าผมอยากให้คุณเห็นตัวเลขบางสิ่งบางอย่างก่อนแล้วกันนะครับและนี่ครับคือตัวเลขที่ผมกำลังจะพูดถึงครับว่าถ้าสมมุตินะคุณตัดสินใจที่จะมีลูกนะคุณตัดสินใจที่ไปปั๊มลูกกันเลยวันนี้ในวันวาเลนไทน์เลยมันก็แล้วแต่คุณนะครับนอกจากความสุขทางใจที่คุณจะได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่คุณต้องไม่ลืมครับผมอยากให้คุณลองคำนวณตัวเลขในด้านการเงินก่อนครับว่าจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยคุณอยู่ในจุดที่คุณพร้อมแล้วหรือเปล่าสมมุติเราลองคำนวณกันนะที่ว่าคุณตัดสินใจมีลูกแค่หนึ่งคนเราลองมาดูกันนิดนึงครับเพราะคุณอย่าลืมว่าการมีลูกหนึ่งคนเนี่ยมันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นครับคุณจำเป็นอย่างมากครับที่จะต้องมานั่งลองคำนวณดูครับว่าการมีลูกของคุณวันนี้คุณอยู่ในจุดที่พร้อมหรือเปล่าการเงินของคุณเนี่ยพอที่จะ support ลูกของคุณได้หรือเปล่ารวมถึงตัวของคุณครอบครัวของคุณได้ด้วยหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดวันนี้คุณยังไม่สามารถที่จะ support ได้การมีลูกมันจะกลายเป็นภาระสำหรับคุณทันทีแต่ถ้าวันนี้ครับใครที่เรียกได้ว่าคุณอยู่ในจุดที่แบบมีแรงบันดาลใจว่าการมีลูกทำให้ฉันมีพลังการมีลูกทำให้ฉันครับอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าฉันผลักดันชีวิตของฉันไปข้างหน้าและสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างสร้างเงินได้มากมายมหาศาลมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆนะถ้าลูกของคุณคือแรงบันดาลใจของคุณแต่ถ้าใครอยู่ในจุดที่ตัวเองยังไม่พร้อมคุณก็จำเป็นที่ต้องมานั่ง ถามตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะผมอยากให้คุณลองคิดแค่นี้ครับสมมุตินะครับวันนี้นะครับคุณแบบมีลูกแล้วกันเนาะคุณตัดสินใจมีลูกวันนี้นะครับแล้วค่าใช้จ่ายของลูกนะครับค่าใช้จ่ายของลูกเนี่ยเอาแค่ค่ากินข้าวอย่างเดียวนะปกติเนี่ยลองคิดอย่างนี้ครับปกติเนี่ยการที่คุณจะส่งเสียลูกให้คุณเนี่ยแบบอยู่ได้อย่างแบบไม่อัตคัดจนเกินไปเนาะสมมติผมคิดแบบง่ายๆสบายๆเลยเนาะคุณส่งเสียให้ลูกเอาแค่ลูกใช้เงินนะครับมื้อละห้าสิบบาทในการทานอาหารนะมื้อละห้าสิบบาทนะลูกของคุณคงกินสามมื้อจริงไหมผมคิดแบบง่ายๆเลยนะจริงๆนี่ยังไม่ได้ค่านมค่าเรียนค่าอะไรนะเอาแค่นี้นะนี่คือต่อวันนะต่อวันคือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทปีหนึ่งนะคุณมีทั้งหมดสามร้อยหกสิบห้าวัน ต่อปีนะครับต่อปี ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะต่อปีซึ่งแน่นอนครับต่อปีเนี่ย ห้าหมื่นห้าพัน บาทแต่ผมอยากให้คุณลองคำนวณครับคุณส่งเสียลูกของคุณสมมุติว่าจนจบมหาวิทยาลัยเนาะจนจบมหาวิทยาลัยเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่ถ้าสิบแปดเนี่ยมหกอีกสี่ปีก็สักประมาณยี่สิบสองผมตีไปยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะแปลว่าคุณอาจจะต้องส่งเสียลูกของคุณไปถึงยี่สิบสามปีโอ้โหยี่สิบสามปีนะครับคุณจะต้องใช้เงินนะครับราวๆนี้นะครับก็แถวๆ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผมตีเลขกลมๆปัดขึ้นนะครับสักประมาณล้านสามล้านสามแสนบาทตรงนี้ครับมันคือตัวเลขที่เรียกได้ว่าแค่ค่าอาหารนะคุณยังไม่ได้เจอกับค่าเลี้ยงดูอื่นๆไปเที่ยว นะครับคุณยังไม่ได้เจอกับสภาวะที่แบบค่านมลูก ค่าเรียน หนังสือ ค่าจิปาถะอื่นๆที่มันอาจจะตามมานะครับยังไม่นับว่าสมมุติลูกของคุณแบบว่าเจ็บป่วยด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นครับผมเชื่อครับมีต่ำๆนะครับที่แบบโอ้โหส่งไปถึงลูกเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่าสามล้านน่าจะไม่ต่ำกว่าสามล้านลองคิดภาพตามดูว่าถ้าวันนี้คุณอยู่ในจุดที่ว่าคุณยังไม่มีเงินที่จะ support ลูกถึงสามล้านเนี่ยนั่นหมายความว่าหนักนะและอย่าลืมครับที่ผมยังไม่นับ ว่าสภาวะเงินเฟ้ออีกนะว่าค่าอาหารข้าวของเครื่องใช้ต่างๆมันแพงยิ่งขึ้นไปอีกยังไม่นับกิเลสของลูกด้วยซ้ำนะครับนั่นหมายความว่าค่าใช้จ่ายมันแบบจิปาถะบานเบอร์เลยนะครับผม จะเห็นว่านะครับผมให้คุณเห็นแบบไวๆเลยเนาะว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณอยู่ในจุดที่แบบคุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมในด้านการเงินคุณยังไม่มีเงินสักล้านสามแสนหรือคุณตีไปเลขแบบสบายๆหน่อยสักสามล้านเนี่ยคุณยังไม่มีนั่นหมายความว่าคุณอาจจะยังไม่พร้อมนี่ยังไม่นับภาระค่าใช้จ่ายที่คุณอาจจะต้องเลี้ยงดูตัวคุณเองเลี้ยงดูพ่อแม่ของคุณดังนั้นครับก่อนที่คุณจะตัดสินใจมีลูกนะครับจำเป็นมากๆครับคุณต้องวางแผนชีวิตของคุณก่อนนะคุณต้องเตรียมการก่อนครับว่าวันนี้เนี่ยคุณลองคำนวณนิดนึงว่าคุณอยู่ในจุดที่พร้อมหรือเปล่าถ้าวันนี้คุณอยู่ในจุดที่พร้อมตามสบายเลยครับคุณจะวาเลนไทน์นี้ไปปั๊มลูกได้เลยไม่มีปัญหาหรือว่าถ้าเกิดว่าครอบครัวของคุณเนี่ยมีฐานะอยู่แล้วนั่นก็โอเคครับแต่ถ้าวันนี้คุณอยู่ในจุดที่แบบอาจจะยังไม่ได้แบบไม่ได้พร้อมจริงๆนะดังนั้นครับคุณจำเป็นที่ต้องวางแผนให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจมีลูกนะครับข้อนี้คือสิ่งที่สำคัญอย่างมากเลยนะที่ผมอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับแล้ววันนี้ครับด้วยความที่เป็นวันวาเลนไทน์นะผมจึงตัดสินใจทำคลิปสั้นๆแบบนี้เพื่อแชร์และแบ่งปันให้กับ ทุกๆคนนะครับสำหรับใครนะครับที่ได้ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าคลิปคลิปนี้มันดีและมีประโยชน์นะฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยการกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ไปจนถึงกด Subscribe นะครับหรือถ้าคุณอยากจะปรึกษาผมคุณสามารถพิมพ์เข้ามาที่ ไลน์ แอดด้านล่างได้เลยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกครับคือวันนี้ครับเงินหนึ่งล้านสามแสนบาทหรือเงินสามล้านบาทที่เรากำลังพูดถึงอยู่ ถ้าวันนี้คุณยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร คุณก็เก็บเงินไปหาวิธีครับทำเงินครับผ่านการลงทุนของคุณให้เงินมันงอกเงยเติบโตเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วถึงจุดที่คุณพร้อมคุณจะค่อยปั๊มก็ไม่มีปัญหาบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยเมื่ออายุเยอะขึ้นเนี่ยโอ้โหเขาอาจจะมีลูกยากวันนี้คุณมีเทคโนโลยีอีกมากมายนะคุณอาจจะเก็บไข่ไว้ก่อนหรือคุณจะทำบางสิ่งบางอย่างรอล่วงหน้าก็ได้นะครับซึ่งมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญดังนั้นครับตรงนี้เป็นจุดที่คุณจำเป็นที่ต้องถามคู่ชีวิตของคุณนะครับหรือว่าแฟนของคุณครับว่าวันนี้คุณอยู่ในจุดที่พร้อมแล้วหรือยังนะและอย่าลืมนะครับลองนำสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปปรับใช้กันดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผม CoachBall วิทยาชูสุขอมรวันนี้ฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับกลับไปคิดดูให้ดีนะจ๊ะก่อนที่จะมีลูกกัน Happy Valentine Days ครับผมสวัสดีครับ